หลวงพ่อชอุ้มนะหลวงพ่อชอุ้มนะมุทิตาสักการะ หลวงพ่อชอุ้มเกจิดังเสกวัตถุมงคลเหรียญพระขุนแผนพระเกจิอาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตสี่ทิศ หลวงพ่อทวนชลบุรีประธานดับเทียนชัย วันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2565 ที่วัดตะเคียนเลื่อนจังหวัดนครสวรรค์ได้มีพิธีแสดงมุทิตาสักการะคล้ายวันเกิดสิริอายุ 93 ปี 72 พรรษา หลวงพ่อชอุ้มกตสาโรพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดตะเคียนเลื่อน พร้อมพิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญเจ้าสัวอุ้มทรัพย์และพระขุนแผนแม่เลื่อน พิธีบวงสรวงเริ่มเวลา 7:49 นาที ผมบรรยายบรรยากาศนิดนึงนะ เขากำหนดนะเลิกเนี่ยเช้าพอสมควรนะ 7:49 นาทีแต่ท่านรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น นะก่อนหน้านั้นกลางคืนฝนตกฮะ เช้าขึ้นมาฝนปล่อยๆครับเช้ามืดนะคณะกรรมการกังวลกันใหญ่จะบวงสรวงกันได้ไหมเพราะบวงสรวงกลางแจ้ง นะแต่ก็พยายามตั้งเครื่องบวงสรวงอะไรเรียบร้อยท่านเชื่อไหม ก่อนพิธีบวงสรวงจะเริ่มขึ้น ฝนไม่มีฟ้าเปิดแดดไม่มีล่มเลยครับนะล่มเลยเวลา 7:49 นาทีพราหมณ์ประกอบพิธีอ่านองค์การอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาด้านหน้าโบสถ์ที่มีรูปเหมือนของหลวงปู่ผู้ นะหลวงปู่ผู้นี่เป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อชอุ้ม จะมีรูปเหมือนเขาทำไว้อยู่ตรงหน้าโบสถ์ นะแล้วก็มีนะองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ยืนของเก่านะ เขาทำไว้ก่อนที่ท้าวเวสสุวรรณจะดังนะครับนะก็ตั้งไว้เขาไปบวงสรวงตรงนั้นครับ นะได้เลิกเวลานะครับ 9:09 นาทีเนี่ย นะเป็นพิธีนะพุทธาเทวาภิเษกแต่เวลาที่ บวงสรวง 7:49 นาทีพราหมณ์อ่าน นะบวงสรวงด้านหน้ารูปเหมือนหลวง ปู่ผู้พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแล้วก็รูปเหมือนท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่โดยมีหลวงพ่อชอุ้มเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์คุณแพทย์ราชพฤกษ์นักสร้างพระชื่อดังเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ท่านเชื่อไหมวันนี้ใครเห็นผมถ่ายทอดสดเนี่ยผมจะบรรยายตลอดเลยนะบรรยายตลอดแล้วผมมีความรู้สึกเนี่ยมีความรู้สึกว่าผมอยู่ใกล้ นะใกล้หลวงพ่อชอุ้มเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าหลวงพ่อชอุ้มอายุ 93 ปี 93 บวชมา 72 พรรษา ท่าน ยืนอยู่ในพิธีฮะนะยืนอยู่ในพิธีเนี่ยเหมือนกับหุ่นปั้น ท่านยืนนิ่งมากเลยอายุ 93 ยืนนิ่งจริงๆเลยนะครับนะผมสังเกต นะผมสังเกตท่านยืนนะ ท่านยืนนะมือประสานอยู่นะครับมือประสานแล้วท่านยืนนิ่งมากเลยขาไม่ขยับ ไม่ขยับเลยนะครับยืนนิ่งมากเหมือนหุ่น แล้วมี
ท้าวธตรฐ
นะมีลูกศิษย์ถือแมส
ท่านท้าววิรุฬหกท่านท้าววิรูปักท่านท้าวจตุโลกราชอีกทั้ง
ไปหาท่าน นะ จะให้ท่านใส่แมส ถือไปหาท่าน
รัตนบดี
แล้วก็บอกท่าน
นามว่าท่านท้าวเวสสุวรรณ
ท่านยืนเฉยฮะ ท่านยืนแบบไม่พูดไม่จายืนเฉยลูกศิษย์จะต้องเดินกลับไปฮะ
มีรูปเคารพนับถือสูงคน ของท่านผู้เป็นใหญ่แก่
นะ แล้วท่านก็ไม่ได้พูดกับใครเลยจนจบ นะจนจบพิธี นะเขาว่าท่านเดินสมาธิจิตอยู่แล้วก็ ปิดวาจาฮะ เดินสมาธิจิตอยู่แล้วก็ปิดวาจาพราหมณ์ทำพิธีบวงสรวงนะหลวงพ่อจะอุ้มไปยืนเนี่ยน่าจะครึ่งชั่วโมงกว่าๆท่านคิดดูอายุ 93 ยืนนิ่ง อยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆผมเนี่ยอายุ 58 ถ้าไม่ขยับขานะถ้าไม่ขยับขานะครับเหน็บกิน ถ้าไม่ขยับขาเมื่อย แต่หลวงพ่อจะอุ้มท่านยืนนิ่งมากเลย นะยืนนิ่งจริงๆนะครับหลวงพ่อชะอุ้ม นะเวลา 9:09 น.ได้เลิกมหามงคลพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเจ้าสัวอุ้มทรัพย์และพระขุนแผนแม่เลื่อนณมณฑลพิธีวัดตะเคียนเลื่อนโดยมีหลวงพ่อชะอุ้มเป็นประธานจุดเทียนชัย พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง4 รูปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก มีหลวงพ่อชะอุ้ม วัดตะเคียนเลื่อน นะครับนครสวรรค์หลวงพ่อทวน สุภัทโท วัดใหม่ทรายมูลชลบุรีหลวงพ่อรวยกันตสาโรวัดป่ามหาลาภปราจีนบุรี หลวงพ่อเพ็ญกิติวุฒโธวัดเขาล้อเหนือ อยู่ที่นครสวรรค์ มีแฟนรายการนะท้วงเข้ามาผมใช้คำว่าวัดเขาล้อเฉยๆท่านบอกว่าต้องล้อเหนือด้วยเพราะล้อเฉยๆคนละวัดต้องล้อเหนือด้วยผมก็เลยใส่คำว่าวัดเขาล้อเหนือนครสวรรค์ไปด้วย หลวงพ่อทวนเป็นประธานดับเทียนชัย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อทวนนี่เข้ามาดูด้วย นะบอกว่า แฟนคลับรออยู่ นะ ได้ไปบอกคุณแพทราชพฤกษ์แล้วบอกอยากจะให้ Kampeenews นะไปหาหลวงปู่ทวนหลวงพ่อทวนหน่อยวัดใหม่ทรายมูลอยู่ชลบุรี ผมยังบอกกับลูกศิษย์นะแล้วให้ท่านพรมน้ำมนต์ให้นะครับนะหลวงพ่อทวนเนี่ย นะผมบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนชลบุรีนะเหมาตรงๆไปอย่างนั้นจริงๆผมเกิดกรุงเทพแต่เผอิญว่าผมไปอยู่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีตั้งแต่เล็กๆเลยเหมาตัวเองว่าเป็นชนนะเป็นคนชลบุรีด้วย พอไปเจอกับหลวงพ่อทวนผมก็บอกว่าผมเป็นคนชลบุรี <laughs> นะเพราะว่าหลวงพ่อทวนสุภัทโทท่านอยู่ที่วัดใหม่ทรายมูล ชลบุรีครับ นะนี่หลายคนบอกว่าดูรายการผมเนี่ยรู้จักเกจิมากขึ้น ไม่เคยค่อยรู้จักเกจิเพราะว่าไม่เคยติดตามเกจิเลยพอมาดูรายการนี้ทำไมเกจิดังๆมันเยอะจังนะเกจิดังๆน่ากราบไหว้เยอะจริงนะเยอะฮะ เยอะแล้วดังๆเก่งๆจริงๆด้วยนะผมมานำเสนอให้ท่านเนี่ยนะเนี่ยท่านติดตามเถอะนี่หลวงพ่อรวยฮะ หลวงพ่อรวยกันตะสาโร นะ ท่านเหมือนกับพอจะเคยเห็นหน้าผมเพราะผมเคยเห็นท่านหลายพิธีท่านยิ้มให้ นะท่านยิ้มให้นะครับนะลูกศิษย์หลวงพ่อรวยนะไปเรียนบอกท่านด้วยว่าผมนะผมก็ศรัทธาท่านนะ <laughs> ท่านยิ้มให้ฮะท่านยิ้มให้นะหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยกันตะสาโรวัดป่ามหาลาภอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อเพนนะมาดูหลวงพ่อเพนเนี่ยผมบอกตรงๆนะผมยังไม่ได้ไปสัมผัสท่านแต่ชอบเหมือนกัน นะชอบบุคลิกลักษณะท่านเหมือนกันนะผมยังไปพรมน้ำมนต์นะขอพรมน้ำมนต์กับท่านท่านก็พรมน้ำมนต์ให้นะในขณะท่านเสกเนี่ยท่านเอา นะเขาเรียกว่านะมีใบพลู นะใบพลูเหน็บอยู่ข้างหูด้วยเวลาท่านเสกนะ ท่านเอาใบพลูม้วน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 แล้วเหน็บไว้ข้างหูด้วยผมก็ไม่รู้ว่าใบพลูเนี่ยมีแต่ใบพลูหรือมีนะหรือมีปูนด้วย หรือมีหมากด้วยนะลูกศิษย์บอกว่า มีปูนด้วย นะผมก็ว่าน่าจะมีหมากด้วยนะครับอาจจะออกมาแล้วเคี้ยวได้เลยอ่ะนะท่านเหน็บไว้ นะน่าจะทุกครั้งแล้วพอเหน็บเสร็จพอท่านเสกเสร็จเนี่ยใครจะได้ไปอันเนี้ย นะลูกศิษย์บอกว่า ลูกศิษย์พิมพ์เข้ามาบอกว่าอาจารย์ขอเลยผมไม่กล้าขอ นะผมไม่กล้าขอท่าน นะอย่างผมไปเนี่ยนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทตอนนั้นนะผมไปเจอท่านเนี่ย นะแล้วท่านกำลังนะดูด บุหรี่อยู่เนี่ย นะท่าน นะท่านให้ผมนะท่านให้ผมเพราะลูกศิษย์เอามาให้ผมนะครับนั่นนะผมได้เป็นที่ระลึกนะแต่ว่าจะให้ผมไปขอผมไม่ขอนะฮะ ผมไม่นะผมไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ๆแล้วอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นเข้าแถวรอรับวัตถุมงคลผมยังไม่เอาเลยนะผมไม่อยากจะไปรบกวน นะเราไปทำงานน่ะเราไม่ใช่ไปขอของเขาอ่ะ นะเราไปทำงานเราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ นะนอกจากท่านจะเรียกไปรับเองว่าไปอย่าง แต่ถ้าท่านไม่เรียกเนี่ยเรานะไม่อยู่ๆจะไปบอกนะขอหน่อยแต่ที่ขอก็คือน้ำมนต์ นะไปเห็นเขาพรมก็บอกว่านะหลวงพ่อขอหน่อยฮะ นะท่านก็ใส่มาซะเปียกเลย <laughs> หลวงพ่อทวนนะหลวงพ่อทวนใส่มาซะเปียกเลยฮะโอ้โหชุ่มเลยนะหลวงพ่อทวนนะวัดใหม่ทรายมูลอยู่ชลบุรีเดี๋ยวจะคงได้มีโอกาสไปสัมผัสบารมีของท่านนะ นี่ นะ นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก นะปลุกเสกที่วัดตะเคียนเลื่อนสี่รูปนะสี่รูปนะครับนะสี่รูปสี่มุมนะก็มีหลวงพ่อชอุ้มนะครับวัดตะเคียนเลื่อนนครสวรรค์หลวงพ่อทวนสุภัทโทวัดใหม่ทรายมูลชลบุรีหลวงพ่อรวยกันตาสาโรวัดป่ามหาลาภปาจีนบุรีหลวงพ่อเพนกิตติวุฒโธวัดเขาล้อเหนือนครสวรรค์ นะหลวงพ่อทวนเนี่ยท่านดับเทียนชัยนะเจ้าหน้าที่ได้ทำลายบล็อกทั้งเหรียญแล้วก็พระขุนแผนเป็นอันเสร็จพิธี นี่ท่านรู้ไหมว่ายอดเขาเต็ม ยอดเขาหมด แล้วนะตอนนี้ในกลุ่มราคาปรับกันโอ้โหนะเนี่ยผมบอกแล้วพระถ้าสร้างน้อยจะเป็นอย่างนี้แหละ นะสร้างน้อยจะเป็นอย่างนี้คนก็อยากได้เมื่ออยากได้ราคาเขาก็ปรับกันได้แบบนี้นะครับแล้วผมบอกนะว่า หลายคนบอกว่าเวลาที่ Kampeenews เนี่ยนำเสนอพระองค์ไหนพระองค์นั้นดัง นะจริงๆท่านดังอยู่แล้วพอเรานำเสนอ นะนำเสนอเนี่ยคนก็รู้จักกันนะ ในคนที่ติดตามผมน่ะนี่ผมดีใจนะ ดีใจนะครับนะผมขอกราบท่านผู้พิพากษานะฮะ ท่านผู้พิพากษาดูรายการผมหลายท่านนะโอ้ต้องกราบงามๆท่านผู้พิพากษานะครับ นะผมเนี่ยยังนะไม่มีโอกาสไปเป็นลูกน้องท่านนะไม่มีโอกาสไปเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ผมเรียนทางกฎหมายมานะครับนะเรียนทางกฎหมายมาแต่ว่าไม่ได้นำไปใช้ทางนั้นนะครับก็เลยไม่ได้ไปนะไปอยู่กับท่านแต่ท่านได้มีโอกาสดูรายการของผมนะครับนะกราบท่านผู้พิพากษานะครับที่ท่านเมตตาดูรายการผมนะครับนะรายการผมมีทั้งทนายมีผู้พิพากษามีตำรวจมีทหารแต่เขาไม่ค่อยเปิดเผยฮะไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนนะครับนะโดยเฉพาะผู้สร้างวัตถุมงคลในดูกันเยอะนะ เซียนพระดังๆก็ดูกันเยอะแต่ไม่ค่อยกล้าเปิดเผยนะฮะแอบดูแล้วดูตอนไม่ใช่สดด้วยนะไปดูตอนแห้งแล้วเป็นเทปแล้วนะค่อยไปแอบดูนะไม่เป็นไรฮะ จะดูตรงหรือแอบดูก็ไม่เป็นปัญหาครับนะดูเถอะนะดูเถอะเป็นประโยชน์นะท่านจะรู้ความเคลื่อนไหวของวงการเพราะว่า เราเกาะติดนะเราเกาะติดนะมาจบในเรื่องนี้กันก่อนนะครับนะพิธีปลุกเสกเนี่ย นะของวัดตะเคียนเลื่อนนะครับนะก็หลังจากที่ปลุกเสกเสร็จเนี่ยนะครับ เป็นพิธีถวายภัตตาหารเพล นะแด่พระภิกษุสามเณรมีการสงน้ำมุทิตาสักการะสิริอายุ 93 ปี 72 พรรษาก็ได้เลขเด็ดอยู่ 2 เลข 93 กับ 72 ฮะสำหรับบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างชื่นมื่นมีคณะศรัทธารอสงน้ำหลวงพ่อชะอุ้มทั้งพระภิกษุสามเณรแล้วก็นะชาวบ้านประชาชนทั่วไปนะครับนะแล้วเขายัง มีการแจกวัตถุมงคลฮะ แล้วก็ข้าวสาร น้ำเสกผมยังกินเลยฮะผมยังมีโอกาสดื่มนะน้ำเสกฮะนะน้ำเสกผมดื่มโอ้โห กำลังร้อนทีเดียวได้น้ำเสกหลวงพ่อชะอุ้มผมก็ดื่มนะ1 ขวดเพราะเป็นขวดไม่ใหญ่มากนะครับขวดไม่ใหญ่มาก นะแล้วก็ นะเขาไม่มีแต้ม เขาไม่มีแต้มมือแต้มอะไรนะไม่มีทำการทำตำหนินะเขาบอกว่า หลวงพ่อชะอุ้มวาจาสิทธิ์ นะครับ ใครที่วน นะใครที่วนเนี่ย รับแล้วเดินวนใหม่เดินวนใหม่เนี่ยนะอย่าทำนะเพราะจะทำให้ตัวเองไม่เจริญรุ่งเรือง แล้วจริงๆฮะไม่มีใครวนนะครับไม่มีใครวนไม่ต้องไปนะแต้มมือไม่ต้องอะไรไม่มีใครวนนะก็รับวัตถุมงคลรับข้าวสาร นะมีข้าวสารด้วยนะแจกข้าวสารด้วยอ่ะ นะแจกข้าวสารแจก เลขอะไรครับอาจารย์นะเลขอายุฮะ เลขอายุของนะหลวงพ่อชะอุ้มฮะหลวงพ่อชะอุ้มอายุ93ครับพรรษา72ฮะก็มี93กับ72ฮะ <laughs> เนี่ยก็พระเกจิดังแห่งปากน้ำโพนะครับพระครูนิวิตวรคุณหลวงพ่อชะอุ้มกตะสาโรซึ่งชาวบ้านเรียกขานกันว่า นะเทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา นะนี่ นะท่านเป็นศิษย์สายพุทธาคมของพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อผู้ อดีตเกจิดังของวัดตะเคียนเลื่อนยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ยุคเดียวกัน นะหลายคนรู้จักหลวงพ่อเดิมบางคนบอกไม่รู้จักกับหลวงพ่อผู้หลวงพ่อผู้เป็นเกจิอาจารย์ยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิม นะนี่แล้วเป็นอาจารย์ของ นะเป็นอาจารย์ของ นะหลวงพ่อชอุ่ม หลวงพ่อชอุ่มนี่นะครับ แหมผมบอกเลยนะ ท่านเป็นคนสะอาด มีระเบียบ เนี่ยถ้าคนเราเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะโอ้โหผมบอกว่าเจริญมาก สะอาดเป็นระเบียบรู้ไหมว่านะโต๊ะของท่านเนี่ย นะโต๊ะของท่านไม่เหมือนโต๊ะของคนอื่นนะ โอ้โห นะต้องมีผ้าขี้ริ้วไว้ด้านข้างเลยนะ มีผ้าขี้ริ้วอยู่กับมือท่านเลยนะโต๊ะท่านน่ะ นะท่านจะถูและเช็ดผมไปนึกภาพนะไม่ได้เปรียบเทียบนะแต่นึกภาพของคนรักนะรักรถ นะคนรักรถท่านเห็นไหมจะมีผ้าอยู่ผืนนะพอรถเนี่ยจอดปุ๊บก็เลยเช็ดแล้วนะเช็ดดูแลเช็ดเช็ดเช็ดสะอาดนะคนพวกเนี้ยนะน้อยนะอย่างหลวงพ่อชอุ่มเนี่ย นะหลวงพ่อชอุ่มท่านสะอาดมากแล้วท่านพิถีพิถัน อย่างการจะเสกเนี่ยท่านไปทำเองนะครับนะโยงสายสิญจน์ตั้งประลัมพิธีต้องบอกว่าตรงนี้ตรงนี้ขนาดพรมเนี่ยท่านไปลากเองดึงเองนะหลวงพ่อชอุ่ม องค์นี้เนี่ยโอ้โหระเบียบ นะความสะอาดระเบียบกับความสะอาดเนี่ยมาอันดับหนึ่งท่านบอกว่าสมัยเมื่อก่อนท่านตื่นตีสาม เนี่ยตื่นตีสามหุงข้าวให้หลวงพ่อนะหลวงพ่อผู้นะหุงข้าวให้หลวงพ่อผู้นะสมัยเมื่อก่อนมันมีเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้ออกนะไม่ได้ออกบิณฑบาตเนี่ยนะเพราะว่านะฝนตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะพระท่านต้องทำฉันเองนะ นี่ นะหลวงพ่อจะอุ้มหุงข้าวท่านบอกกับผมท่านเล่าให้ฟังบอกว่าเวลาหุงข้าวให้ครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับดึกๆเนี่ยเสียงมันจะเงียบ นะตอนประมาณตีสามตีสี่นี่เงียบมาก นะเวลาเราอยู่กุฏิเนี่ยเวลาที่เอาข้าวเนี่ยเทใส่หม้อ มันจะดัง นะถ้าลองไปเทดูนะแบบเงียบๆนะเอาข้าวเนี่ยข้าวสารเนี่ยเทใส่หม้อมันจะดัง ดังแกกท่านบอกว่าไม่ได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์ได้ยินนะเวลาเทต้องกอกค่อยๆลงไปนะครับแล้วหุงแบบเงียบๆนี่ท่านเล่าให้ฟังหลวงพ่อเจ้าอุ้ม นะท่านโอ้โหนะท่านอยู่รับใช้ครูบาอาจารย์เนี่ยฮะหลวงพ่อชะอุ้ม อายุ93ปี72พรรษาวัดตะเคียนเลื่อนเทพเจ้าแห่งต้นน้ำเจ้าพระยา นะท่านสืบสานประเพณีฮะแข่งเรือแล้วเรือของนะตั้งแต่สมัยหลวงพ่อผู้นู่นนะแข่งเรือแล้วเรือชนะตลอด นะเรือของนะหลวงพ่อก็ชนะตลอดเหมือนกันนะหลวงพ่อชะอุ้มเนี่ยเรือก็ชนะตลอดเหมือนกันนะไม่ที่หนึ่งก็ที่สองไม่ที่หนึ่งก็ที่สองนะแล้วผมเคยไปได้คุยกับ นะฝีพาย นะฝีพายบอกฝีพายรางวัลคืออะไรฮะนะก็ข้าวก้นบาทนั่นแหละ <laughs> รางวัลของฝีพายนะมากินข้าวนะแล้วก็เอาชาวบ้านนั่นแหละมาเป็นฝีพายมาฝึกมาหัด นะความพร้อมจำอึดจำอึดกันนั่นนะมาฝึกกัน แล้วก็โอ้โห นะแม่จำกันนะฝีมือนะผมไปถามฝีพายนะฝีพายบอกตอนหลังเนี่ยนะโควิดมาไม่ได้พายเลยนะผอมกระหล่องแล้วฝีพายอ่ะผมไปคุยนี่นะฝีพายผอมกระหล่องแล้วนะไม่ค่อยได้ออกกำลังแล้วนะเพราะว่าโควิดมาเรือก็เอาขึ้นไปหมด นะนี่เขาจะแม่ไปฝึกกันนะครับนะฝีพายที่นั่นเขาเรือนะเรือแข่งอันดับต้นๆนะครับนะนี่หลวงพ่อชอุ้มเหรียญเขาสวยนะเหรียญสวยนะหลวงพ่อชอุ้มนะนี่ฮะ นะเหรียญหลวงพ่อชอุ้มเป็นเหรียญเจ้าสัวอุ้มทรัพย์มาเจ้าสัวอุ้มทรัพย์สวยนะ นะนี่แล้วก็มีนะมีพระขุนแผนด้วย นะพระขุนแผนนี่พายแม่เลื่อนนะพระขุนแผนแม่เลื่อนนะครับนี่ นะใครที่สนใจก็ลองไปหาดูนะครับเห็นว่าราคาขยับกันน่าดูเหมือนกันนะ